สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ แปดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ หกหก ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ย้ำทักแชทเพจ Facebook ข้างล่างพิมพ์ให้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันมันจะเป็นอย่างไร ฮะ เอายังไงก็เอาสักอย่าง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าลงมือทำ แต่ถ้าจะตัดสินใจอะไรเรื่องใหญ่ๆเนี่ย แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัว เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท กรณีโทรคุย ยี่สิบ นาที เริ่มต้น สองเก้าเก้า สิบโมงถึง สองทุ่ม จองคิวได้ทุกวันนะ มันมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแหละ เอายังไงล่ะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ บางคนอยากจะ ทำงานราชการ อ่า ตัดสินใจลุยสอบ มันไม่ต้องท้อแล้วนะ มันหมดเวลาท้อแล้ว ต่อให้ล้มลุกคลุกคลาน ต่อให้ผิดหวังสอบไม่ผ่าน แต่ใจยังสู้ไหม ยังกล้าได้กล้าเสียไหม ถ้าอยากเป็นราชการก็ตั้งใจ บางคนอยากไปต่างประเทศ เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ได้สักที ไม่ผ่านตม.วีซ่าไม่สำเร็จ เยอะแยะมากมาย อย่าท้อก็แล้วกัน บางคนอยากทำธุรกิจกิจการ อยากทำทำกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าได้ กล้าเสีย กล้าลงมือทำ เห็นไหมไพ่อะ ทำให้ มันชัดเจน ดีที่สุด ดีกว่าตกงานว่างงาน ทะเลาะกันบานแตก ทะเลาะกับหุ้นส่วน ทะเลาะกับเจ้านาย ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ไพ่ใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง หรือเป็นอะไรใดๆก็ตามแต่ ทุกคนเคยผ่านจุดล้มเหลวมาก่อน แต่ใจคุณสู้หรือเปล่า ไพ่เนี่ยมันมีทางเลือกอยู่แค่สองทาง ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ถามตัวเองนะคะ ถ้ารู้สึกถูกทิ้งถูกเทไว้กลางทางแล้วยังไงต่อ ไม่เอาแล้วเหรอ อันนี้ถามใจตัวเองและตอบคำถามตัวเองให้ได้ ความหมายไพ่ช่วงนี้ต้องกล้าตัดสินใจ เลือกเองไม่ได้จะมีคนช่วยคิด ช่วงนี้ระมัดระวังปากเสียง ยอมหักไม่ยอมงอ ทัศนคติสุดโต่ง ระมัดระวังคำพูดให้มาก ระวังอารมณ์ด้วย อย่าเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะท้ายที่สุดผลเสียจะเกิดกับตัวคุณเองนะคะ เรื่องของความรักไม่ไหวอย่าฝืน ไม่ไหวอย่าฝืน บางคนจับปลาสองมือเลือกเอาจะเลือกใคร เพราะถ้าไม่เลือกใครสุดท้ายอาจจะไม่เหลือใครเลย กรณีที่โสดถูกทิ้งถูกเทไม่เป็นไร พร้อมเปิดใจหรือยัง กรณีที่โสดไม่ต้องคิดว่าโดดเดี่ยวอ้างว้างชีวิตแย่ ไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องโทษตัวเอง ถ้าคุณพร้อมจะเปิดใจแล้วก็ไม่ได้กลัวความรักครั้งใหม่ คุณอาจจะได้เจอคนที่ดีที่ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมก็ได้ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้อย่าปล่อยให้ปัญหาลุกลามบานปลาย มีอะไรไม่เข้าใจกันคุยกันให้ชัดเจน ปรับจูนแล้วจะดี แต่สำหรับบางคู่อยากจะทะเลาะกันบ้านแตกก็ไฟกันเลยค่ะ คนเรามันคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่ละ ถ้ามันยืนอยู่คนละฝั่งแล้วคุณคิดจะฟาดฟันกัน อันนั้นก็เตรียมตัวบายบายบ้านแตกแยกย้ายนะ การเงินโดยรวมดี ความหมายยังดี ถึงแม้ว่า รายจ่ายกระจุกกระจิก รายจ่ายยิบย่อยฟุ่มเฟือยเยอะมากนะ หรือบางคนอึดอัดใจลำบากใจเรื่องเงิน แต่อย่างน้อยยังหมุนหมุนเงินคล่อง ยังหมุนเงินเก่งอยู่ เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือ เงินยังเข้า เงินยังหมุนได้ดี ถึงแม้ว่ารายจ่ายเยอะ ระมัดระวังความขัดแย้งเรื่องเงิน หรืออะไรที่มันเป็นข้อตกลงเป็นเอกสารสัญญาดูให้ดี ผู้ใหญ่ให้โชค คนที่อายุเยอะกว่าให้โชคให้ลาภ หรือบางคนเนี่ยได้การสนับสนุนส่งเสริมผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทางการเงินก็ได้ หรือช่วงนี้ใครที่วางแผนอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรม ถ้ามันไม่ใหญ่เกินตัว ไม่ได้เป็นวงเงินที่โอ้โหอลังการล้านแปดอ่ะ คุณมีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จ อย่าท้อแล้วตัดสินใจให้ชัดเจน สุขภาพ ระมัดระวังปัญหาสายตา ระมัดระวังเรื่องของเส้นเลือดในสมองและไมเกรนให้มากๆนะคะ ขอพรรัชกาลที่ห้าเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่าง คนตาบอด ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง บำรุงค่าไฟ ย้ำนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจได้ไม่ลังเล ลุยเท่านั้นนะคะ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกกรณี เลขที่เป็นมงคลคือเลขสี่ เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขสอง และเลขห้า สีมงคลคือสีแดง หลีกเลี่ยงสีขาวและสีเขียวในช่วงสัปดาห์นี้ ใครสนใจจุดเทียนมงคล หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งชุด หนึ่งท่าน ทำพิธี สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ใครอยากดูดวงส่วนตัว เพจส้มมะพยากรณ์ทักแชท Facebook มานะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ